มะปรางแฝดอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เลขอะไร
ไม่เหมือนอะไรคุณดูก่อน
เหมือน ลูกนกดูมะเขือยาวบ้านพี่
ใครบอกว่ามะเขือผมนี่จะสั้นๆดูกันซะ ปลาไหลหรือว่างูเหลือมฮะ
อ๋อปลาไหลครับ
โอ้โหพี่เหม่งฝีมือมากดูสิฮะ หั่นบางเฉียบเลยค่ะอันนี้ล่ะคะเฮียเหม่งคะ ใช่เลย
โอ้ขอบคุณครับพี่นุ โหมะปราง
พี่นุบอกว่ารอบนี้ลืมต้นหวานแน่นอนดูนะคะดูมะปรางต้นบ้าน
โอ้ อุ้ย มีมะปรางแฝด มะปรางแฝดอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เลขอะไร
ไม่เหมือนอะไรคุณดูก่อน
เหมือน ลูกนกลูกเป็ด
เอาดูมุมนี้ เคยเห็นไหมครับ เคยเห็นมะปรางแบบนี้ไหม เคยเห็นกันไหมเอ่ยเอ้ย เฮ้ย เอาดูละเอียดละเอียดหน่อย เอาจริงๆเอาเผื่อ
<laughs> มันจะดูเอาอะไรแล้วมันก็คือมะปรางที่ผิดปกติ
ดู
มันผิดปกติ
คุณมองอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย
มาแล้วค่ะมะปราง
โอ้โหได้กินมะปรางบ้านพี่นุ้ยอีกแล้วครับพี่น้อง ของเขาได้กินอีกแล้ว หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ พูดก็พูดนะผมว่าปลูกมะปรางเนี่ย
หวาน พันนี้หวานนะ
ปลูกมะปรางเนี่ยดีกว่ามะยงชิดนะ มันหวานมะยงชิดมันเปรี้ยวอ่ะ
แล้วแต่ชอบ มีแขกมาโอ้โห
นี่ไง
แขกเบอร์ 24
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะคะ
นี่ไง
โอ้โห
โอ้นี่
ไม่ต้องผัดเผ็ด
สะดวกมาผัดตอนไหน
ก็ผัดเลยดิ
เอาตอนนี้เลยอ่ะ เอาตอนนี้เลยนะ
ไหนพริกแกงเผ็ดนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่แกงเผ็ดนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาละ
พี่แมงจะโชว์ฝีมือเหรอ
พ่อครัวเอกของ
กิน
เดี๋ยวต้องหั่นก่อน
เมื องหามมา
มื้อนี้มื้อพิเศษนะคะเรามีพ่อครัวเหม่งค่ะเหม่งบ้านลาดค่ะจะโชว์ฝีมือนะคะ
ผัดเผ็ดปลาไหลผัดเผ็ดปลาไหลส่ไตล์เหมืองหาม
เดี๋ยว นี อันนี้เราจะทำการล้างเมือกปลาออกก่อนนะคะแม่ นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่จะได้เห็นพี่เหม่งเข้าครัวบ้านคุณกำภูค่ะ
มา ฮะงานเตาก็มานี่ฮะ
เอาตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้แหละ
จะกินหมีภาคไกลหมีมะเขือคืนมี ต้องมาหรอก
ใช้มะเขือขืนด้วยเหรอมีมะเขือเล็กอะมะเขือสุกอะ โอ้ยกระทะบ้านกำภูทำไมเล็กอย่างเงี้ย
จะคนอะไรให้มันกระจายขนาดนั้นเหรอ
ผมไม่รู้ที่บ้านด้วยพอผัดผมต้องเอาลูก
อ๋ออย่างนี้ได้ไหมใหญ่พอไหม
พอได้ไหม
เนี่ย
ผมเคย
โอ้โหผู้ช่วยพ่อครัว
ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดีกว่า ปลาไหลหรือว่างูเหลือมฮะ
อ๋อปลาไหลครับ
โอ้ หั่นบางขนาดนี้เลยอ่ะ
บางไปไหมอ่ะ
ไม่บาง นี่แหละ ถ้าหนาเกินอ่ะ มันเป็นบล็อก คนกินบางทีพอเขาเห็น ชิ้นใหญ่ๆเขาไม่กินหรอก
เขาไม่กล้ากิน
ลูกโดดเอาไหมลูกโดดคือบ้านเนี้ยพริกเขาเยอะเขาอยากจะโชว์ว่าพริกเขาเยอะ
พริกงามจังเลย
พริกงามพริกงามเอ้า
ตอนนี้พริกในสวนเรางามมากอ่ะ
ดูท่านประธาน
ไหนอ่ะท่านประธานเขากำลังจะบรรเลงแล้วนะ พี่เมงเขากำลังจะทำให้ปลาไหลผัดเผ็ดนะ มาชมนะเรียกหน้าอย่างเดียว
ทำหมดทุกตัวไหม
ดู YouTube อะซี่เนี่ย
ฮะ
กำลังหั่นอยู่แล้วแต่พ่อเลย พ่ออยากทำเท่าไหร่แต่หั่นไม่ให้หั่นไม่ให้ ลูกชายมาเก็บ มะเขือก่อนนะคะเด็ดไปเพื่อเลย อุ้ยยี่หร่าใบหงิกจ้า แปลกไหม มีโรคนะ
ใช่
พี่กำภู มาดูมะเขือยาวบ้านพี่
ไหน อ้าวนี่
โอ้
ใครบอกว่ามะเขือผมนี่จะสั้นๆดูกันซะ จะได้รู้ว่ามันยาว
ยาวแล้วต้องทิ้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งเก็บ
โอ้ย
คือเขายาวนะแต่ว่าเรารีบไปหน่อยไง
สดสดหอมหอม
นี่ ฉลาดไหม
โอ้แกะ
ใช้ช้อนใช้หางช้อนแกะ
มะเขือ
เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงกันนะคะโอ้โหพี่เหม่งฝีมือมากดูสิคะ หั่นบางเฉียบเลยค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเหลืองที่เอาเปลือกออกแล้วอันนี้เป็นกระเพราแล้วก็ยี่หร่านะคะพี่เหม่งกำลังแกะเป็น น้ำพริกแกง
พริก แกง เผ็ด
พริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วอันนี้ล่ะคะเฮียเหม่งคะ
ไอ้นั่นน้ำเชื้อลวน
น้ำเชื้อรวน <laughs> ใช่เลย มันใช่เลยค่ะนี่
มันหอม
มันจะหอมใช่ไหมคะ
เอาแล้ว
อันนี้เคล็ดลับของพี่เหม่งเขานะคะอันนี้
แล้วผมไม่เคยใช้ไอ้นี่
นี่
ฮะ
ฮะ
เนี่ย
เอาติดเตาไม่เป็น
กำภู ผมไม่เคยใช้แต่ไอ้ปิกนิกเนี่ยใช้สบิดแพลก
ปิกนิกติด
ไอ้ปิกนิกนี่
อันนี้เอาเพื่อให้มันคลาสสิกสักกักก่อนไหม
หมายถึงว่าเติมก่อน
สักกักก่อนพ่อครัวสักกักก่อน
ตะกัก
พ่อครัวเติมสักกักก่อน
เดี๋ยวลิ้นไหม
พ่อครัวเติมสักกักก่อน
แล้วเปิดยังไงเนี่ย
นั่นแน่ เอ๊สงสัย
ตอนนี้จะอร่อยเลยอ่ะ
รสชาติไม่เพี้ยนนะ
ไม่เพี้ยนเลย
หมุนสู้
โอ้
เรียบร้อย เอาน้ำมันลงค่ะ ถ้าทางจะทำบ่อยนะเนี่ย บ่อยไหมทำบ่อยไหมคะ
โอ้เรื่องผัดนี่ถนัดเลย
อ๋อไม่น่าเชื่อเนาะเห็นแต่ขึ้นตาลเก่ง
แต่ว่าแกงเป็นไหม
อะ
แกงเป็นแกงเคยเป็นไหมแต่ว่าผัดถนัด
อ๋อ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องแล้ว
คือว่าลองให้ผมผัดผมชอบผัดเผ็ดผัด เผ็ดนะผัดเผ็ดผัด
อ๋อชอบถนัด
ชอบทำแต่ว่าลองเป็นแกง
ไม่เอาไม่ถนัด
เปิ้งไปเปิ้งไปที่มันอร่อยไหม
อ๋อกลัวจะไม่อร่อย
เปิงคืออะไรเปิง
มันเปิ้งมันอร่อยไหมเนี่ย
โอ้ดูเขาใส่พริกแกงใส่เยอะมากอะ
อ๋อมันต้องอย่างนั้นเลย
โอ้ย
มันจะไม่งั้นมันดับคาวใช่ไหมคะ
มันอร่อยไหมสิ
เอาให้อิ่ม3บ้าน4บ้านเลยนะคะ
ทำเนี่ย3บ้าน บ้านพี่แมงบ้านพี่นุ
คนละถ้วยพอ
ให้ได้3จาน นี่
ไม่แรงใช่ไหมเร่งไฟให้หน่อย
ต้องเร่งมานี่แหละว่ามันจะดับว่า
ฮะ พอยัง
ไม่ดับไม่ดับเอาเร่งไฟ
ยัง
ดีแล้วแล้วเร่งเดี๋ยวไหม
ใช่
อย่าอ๋อ ไปอยู่หน้าใต้ลม
โอ้
เขายืนกันอยู่เหนือลมกันทั้งคู่ นี่ไงเรามาอยู่เหนือลมเนี่ยไม่จามมาทางนี้
ไม่ใช่แหวง มาเบิ้งมาเบิ้งพี่มาเบิ้งพี่ ให้มันฉุนก่อน
หยอดน้ำไปเรื่อยๆนะคะอย่าให้แห้งนะ
อ๋อ
ให้พี่สุกก่อนนะ
อ๋อ
ใช้พริกแกงเผ็ดเนาะ
พี่สำลินเขาซื้อไปเป็นประจำนะพี่โจ้รู้เปล่า
เขาชอบ
ก็ฝากเจวิซื้อ
เพราะว่า อ๋อ
มันมีอยู่นัดผัวเหลียงอย่างเดียวนัดบัดดอนอร่อยไหม
คือเจ้านี้เลยใช่ไหมคะ
อีกทีนึงเนี่ย
พริกแกงนี่ก็มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นแหละ
น้ำเพิ่มอีกไหมคะจะได้ให้เด็กไปเอาให้
เอาอีกเหรอน้ำอีกเหรอ
เด็กไปเอาให้นะ
เจ๊กดิ
น้องๆไปเอาน้ำอีกถ้วยหนึ่งเต็มๆเลยนะน้อง
ครับผมครับ
<laughs> มาแล้ว เปิดอะไรไว้ในกระเป๋ากางเกงอ่ะ
โอ
เนี่ยเสียง้คลิป
ย มันขาดไม่ได้เลยใช่ไหม
เขาดูคลิป
ฮะ
ปิดมาเป็นเนาะ
เขาดูคลิปกำภู รัชนีนั่นแหละ อ่ะนี่เครื่องปรุง
เหยาะน้ำ 3 รอบเลยเนาะ
ยัง
ทำหมดทุกตัวไหมปลาไหล
หมด
หมดเลยเหรอ
หั่นไว้หมดหั่นไว้หมด
หั่นไว้ให้หมดแล้วแต่ว่ายังเหลืออยู่ในตู้เย็นนะพ่อเหลือจะทำ
แต่ว่าผัดไม่หมด ผัดครึ่งเดียว
ปั๊บ นี่
แวบ
ว้าวโอ้โห
เอาละเคล็ดลับอยู่ตรงนี้
พ่อแหวงเห็นเปล่าเนี่ยน้ำอะไรนะพ่อแหวง
พ่อเอาเหล้าใส่ด้วยพ่อ
โอ้หอมเลยเนาะ
ฮะ
เป็นไง
ใส่น้ำไอแอลกอฮอล์เข้าไปหอมเลย
อีกทีที่มันช่วยอะไรนะคะ
ฮะ
ไอแอลกอฮอล์เนี่ย
ดับกลิ่น
อ๋อ
แล้วไม่ได้เอาช้อนมาเลย
อ้าว
เอาน้องช้อน1คัน 2 คัน3 คันเอาไว้ชิม
ช้อนทำอะไรช้อนอ่ะ
ตักส่วนผสมอ่ะ
เอามาไว้เผื่อชิมด้วยนะน้องนะ ได้โอกาสใช้เลย
วันนี้โดนฉายแรกเลย
เอาละค่ะเริ่มสุกแล้วนะคะ
ยัง
จริงเหรอพ่อ
สุกได้ไงมันต้องเข้า
มันสุกยากใช่ไหมคะ
มันสุกง่ายแต่ว่า
ให้มันเข้า
มันเข้ากัน จะเอาแห้ง แล้วคลุกคลิก
คลุกคลิกดีกว่า กินกับข้าว
แห้งเกินก็ไม่อร่อย
ฮะ
แห้งเกินก็ไม่อร่อย
ใช่ใช่มันแห้งไปไม่อร่อยหรอก
เดี๋ยวนะคะ กระเด็นถึงกล้องดิฉันเลยค่ะ
ฮะ ต้องผัดเผ็ดอย่างเดียวคืนมัน ไม่ได้
มันคาวใช่ไหม
มันยากกินเราก็เสียดาย มาหากินยากนะปลาเนี่ย
แพง
แถมแพงด้วยมันไม่ค่อยจะติดให้เราหรอก
ในตลาดเขาซื้อขายกันโลเท่าไหร่คะพี่เหม่ง
ก็ตก200หรือมั้ง
โอ้
มันไปทางไหน ไปขอชิมได้ที่ใส่ผัก
นี่เรายังไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะ
หลังลองชิมก็เริ่มเค็มแล้วอะ
อ๋อเพราะว่าพริกแกงเขาอาจจะเค็มมาแล้ว
เขาใส่เกลือไว้แล้วโอ้จะจิ้ม
ชิมได้แล้วนะ
ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วนะ
นี่ปรุงน้ำปลานะแปลว่าพริกแกงเขานัวมาแล้วเนาะ
ลองดี
แต่ว่าผมว่าพอดีเลยล่ะ จะใส่น้ำปลาอีกจะกิน แต่เผ็ดไหมเผ็ด
อร่อยแล้วอ่ะ
ฮะ
อร่อยแล้วอ่ะ
เค็มไหม เค็มไหมแต่ว่าพอดี
ถ้า ใส่มันจะเค็มไปนะ
สมมติเรากินแต่ข้าวอะ
พ่อลองดู อันนี้ช้อนนี้ของพ่ออ่ะ พ่อใหญ่แหวงลองดู นี่ต้องคนนี้ต้องคนนี้
แต่ว่ากินแต่ข้าวอะ
นี่
ถ้าผ่านพ่อแหวงได้นี่คือผ่านสะดวก
เดี๋ยวพริกนี่ก็ใส่
เป็นไงพ่อ
มาแล้ว
จืดนิดนึงอ่ะ
ชิด
ไปนิดนึง
ต้องเราชิดทีหลังยังผม
ได้ยังพ่อ
ถ้ากินกับข้าวยิ่งจืดกว่านี้นะ
จืดนิดนึง
ถ้าใส่ข้าวกิน
อ้าวมาแล้วเจ้าของพริกแกง
จะใส่น้ำปลาหน่อยไหม
มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวให้ใส่นิด
พ่อแหวงให้ใส่น้ำปลานิดนึง
เอาแล้วเอา
เอาลองชิมพี่ลิน
ครับผมเอา
อันนี้ล้างละเอา
แกงไว้เว้ย
เอาใส่น้ำปลานิดนึงนะ
ใส่นิดเดียวเค็มนะ
ใส่นิดนึง
ไม่เค็ม
อืม
ฮะ เราก็กินนะ
พอเค็ม
ยังผมฮะ
เค็มแล้วเค็มแล้ว
เค็มยัง เค็มแล้ว
เราว่างั้นขอมีคนเดียวแล้ว
อ้าว
มีคนเดียวไม่
ยังไงพ่อ
พ่อจืดอยู่คนเดียว
นี่เค็มมากเลยนี่
อันนั้นยังไม่ได้ใส่น้ำปลา
อันนี้เค็มมาก
เดี๋ยวได้ใส่
เลยนะ
ไม่ต้องใส่เลยไม่ใส่เลย
นั่นเนี่ยพริก ก็บอกแล้วพริกนี่มันเขาใส่เกลือ
มันอยู่ในพริกแกง
ใช่
อยู่
ไอ้ผักพริกแกงนี่ไปใส่ให้ได้น้ำปลา
มันเอาเกลือใส่อยู่
ครับถ้าใส่พอพริกแกงเขามันเค็มอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่เราต้องชิมก่อน
ชิมก่อนชิมก่อน
ใช่แต่ว่านั่นเราใส่ได้
อย่าไปใส่ลงผลใส่ให้ได้อย่าพอพริกแกงเขามันต้องใส่เกลือ
อ๋อเขาปรุงมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วอ่ะ
เออ
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เอ้า
ก็ใส่ผักก็จบแล้ว
อ้าวใส่ผักแล้วก็3 จานไป3บ้านเลย
เลยโอ้โห
เออ เอาละค่ะสุดท้าย
นี่ล้างแล้วใช่ไหม
อ้าวล้างเรียบร้อย
เห็ดทั่ว
ครับ
มะเขือ
อันนี้
เรียบร้อยล้างเรียบร้อย
เข้าอันนี้ก่อน
ไม่เอา
มันมีแค่นี้
โอ้
ปลูกน้อยอะสิ
เอา
อันนี้ไม่ต้องใส่หมดหรอกมั้ง
ไม่ขืนด้วยนะ มันไม่ค่อยขืน
ไม่
หมดเลย
อ่ะ
หมดเลยนานแล้ว
เรียบร้อย
แกงปลาไหลเหม็นบ้านลาด
ไอ้น้ำขลุกขลิกไปนี้ดีแล้วพอเรากินแต่ข้าวมั้งแต่ผม เอาตามหมีตามเกิด
ตามนี้ได้
เอาเท่าที่มีนะ
อย่างนี้ก็โอเคแล้วจริงๆ
ไม่งั้นเดี๋ยวผมไปหุงขาวก่อน
ในพริกแกงก็มีกระชายแล้ว
ฮะ
ผมไปหุงขาว
หุงข้าวก่อน
แล้ว
ข้าวยังไม่ได้หุงนี่หว่าข้าวหมดแล้ว
ตัก
เรียบร้อยมา
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะขอดูหน่อย โอ้โหดูนะคะนี่
ตักเลย
ให้ดูใกล้ๆนี่
เฮ้ยถอยมาใหม่แล้วเหรอ
ไม่เนี่ย
โอ้โห
เพิ่งซื้อมา 3-4 วันนี่เอง
เป็นคนมีเวลากันอีกแล้ว
เป็นคนมีเวลาเป็นของตัวเอง
วัดนาฬิกากัน วัดนาฬิกา
เป็นคนมีเวลา
ตะลิน
เราก็ไป3 บ้านเลยนะฮะ
ยังนั่นลวกไว้ลอกหน้าตะลินล่าง
เดี๋ยว
ไป 3
ไหม
หนูล้างให้ค่ะเดี๋ยวหนูล้างให้
บ้านเลย
ก็ลวกไว้
ครับพี่เมง
โหต้องขอบคุณพี่เหม่งนะคะวันนี้ เราได้กินของอร่อยนะคะจากเหม่งบ้านลาดนะคะแม่ เป็นบุญเหลือเกินเพราะว่าไม่ได้เห็นพี่เหม่งทำครัวเลยเห็นแต่ปีนต้นตาล
แต่ว่า ลองบอกว่าให้มาแกล้งนี่บายบาย
ไม่เอาแต่ว่าให้มาผัด
เมื่อวานหนุ่มนั้นเข้า
3 จานใหญ่ๆเลย
ปั๊บเรียบร้อย
มา
นี่ค่ะจานที่1จานที่2จานที่3บอกแล้วนะคะว่าเป็นผัดสำหรับ3บ้านนะคะ อ้าวเสี่ยวเสิร์ฟ
ไม่เหมือนทุ่งบ้านป่าคนรู้แต่หน้าไม่รู้ใจ
โอเค
สาวดำเป็นคนบ้านนาทิ้งดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวกลัวคนบ้านไหน ทุกวันฉันต้องหงุดหงิดรถราก็ติดผู้คนวุ่นวาย ไปไหนต้องระวังทุกก้าว ไปไหนต้องระวังทุกก้าวอยู่กรุงร้อนเผาแต่หนาวในใจ